ปีใหม่เป็นไงบ้างคะฉลองปีใหม่แบบ
ไม่
น่ารักน่ารักเขาดาวยังไงเอ่ย
เออถ่ายไม่
เอาวิดีโอคอล
ก็
เขาถามเรื่อง
มาเลย
เอาใช่วิดีโอคอลกัน
เออ
ทำไมอะทำไมไม่ไป
ค่ะ
ขาดกันไม่ได้อย่างงี้
อยู่ด้วยกันนะ
<chuckles>
ไม่ไปด้วยกันล่ะ
เออจริงๆก็อยากให้ไปด้วยกันแต่ด้วยความที่พอเขาเคลียร์งานแล้วมันไม่ทันฝั่งเราแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีเพื่อนอยู่ที่นู่นค่ะพอเขา
อืม อ่าเขาก็เลยไปเกาหลี
จัดการอะไรได้ไม่ทันเขาก็เลยไปนู่นเลยไป
แต่
เสียดาย
หาเพื่อน
จริงๆมีการชวน
ไหม
ชวนกันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ <chuckles> ก็
เขาเป็นห่วงเราเรื่องที่นี่ป่ะครับที่แผ่นดินไหวด้วยป่ะที
ที่ญี่ปุ่น
เป็นห่วงค่ะใช
่เราโพสต์ที่เราหายกัน่ไปเลยทั้งคู่
ใช่ๆๆๆเขาก็ห่วงค่ะเขาก็เป็นคนโทรมาบอกตอนนี้มันถึงอันนี้แล้วนะบอกว่าให้หนูอะเก็บข้าวเก็บของแล้วขึ้นที่สูง
ขึ้นที่สุดขึ้นไปไหน
ไม่แผ่นดินไหวต้องขึ้นที่สูงเหรอ
หมายถึง หมายถึงตอนนั้นน่ะเหรอ
เหรอ
ตอนนั้นคือหนูอะพักใกล้ทะเลนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ใกล้ใกล้ที่เขาเกิดสึนามิแต่เขาสั่งให้เฟิร์นอะแพ็คกระเป๋าเดี๋ยวนี้แล้ว
เออ อ๋อ
เออ
ขึ้นที่สูง
เออ
ก็เลยแพ็คกระเป๋า
เออ
แล้วสูงสุดของเราคือตรงไหนวันนั้น
ชั้นสอง
แล้วผู้ชายบอกให้ทำอะไรก็ทำงี้เหรอ
ตกใจคือจริงๆมันต้องขับรถถึงจะขึ้นเขาได้ไอเราก็แพ็คไว้ก่อนผู้จัดการไม่อยู่เพราะว่ารถอยู่กับแกแกออกไปออนเซ็นอะไรอย่างงี้
เออ อ่า เออเออ
เขาโทรมาเป็นสายแรกเลยป่ะในความเป็นห่วงเรา
โทรใช่ค่ะโทรตลอดอะไรเงี้ย
เออ จริงๆคนทักไปถามเยอะไหมเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แล้วปุ๊บก็คือเห็นแบบ
อยู่ญี่ปุ่นเลย
เราอยู่ที่นั่น
เออคนก็เป็นห่วง
เยอะค่ะเยอะเราก็ตกใจอะเราก็เป็นคนแบบขี้ตกใจอยู่แล้ว
เออแล้วคนที่วาย
ใช่ก็เลยเก็บทุกอย่างใส่ถุงเท้าด้วยเผื่อขึ้นที่สูง
เหรอ
แล้วจริงตอนนั้นเราได้แบบสัมผัสรู้สึกอะไรไหมว่าเออมันมีเหตุการณ์ใด
ตรงฝั่งหนูไม่รู้สึกเลยค่ะใช่
อืมแรงสั่นสะเทือนไม่มีเพราะว่าเราอยู่ไกลถูกไหม
ใช่อยู่ใกล้อยู่ไกลจริงๆแล้วอยู่ไกลค่ะแต่ว่าตกใจเหมือนอยู่ใกล้
เออมันเราได้เช็คข่าวไหมคอยเช็คข่าวว่าเฮ้ยมันจะมีโอกาสแบบเข้ามาใกล้เราหรืออะไรยังไง
ก็เช็คค่ะก็จริงๆเช็คเรื่อยๆเลยค่ะจะได้เตรียมตัวถูกแผนถูกกระเป๋าที่เก็บไปแล้วจะได้รู้ว่าเอาออกมาได้ไหมอะไร
อืม เออ แต่ก็คือไม่ได้ตื่นตูมแต่ว่าเก็บกระเป๋ารอแล้ว
อย่างเงี้ย ใช่เราต้องแบบระแวดระวังค่ะเตรียมพร้อมไว้ก่อน
อ๋อ
ๆคือนะ moment นั้นคือแบบจะต้องแบบรีบกลับไทยไหมหรือว่าจะต้องยังไงต่อวางแผนยังไงตอนนั้น
เออ เที่ยวต่อดี
ก็ไม่เที่ยวต่อกะว่าจะขึ้นที่สูงค่ะขึ้นเขาไปก่อนคิดได้แค่นั้น
แล้วหลังจากนั้นที่มันเกิดถึงแม้ว่าจะอยู่คนละเกาะหรืออะไรเงี้ยมันมีปัญหาเรื่องการเดินทางอะไรของเราปะ
ไม่มีเลยค่ะทางฝั่งที่หนูเดินทางไม่มีอะไรกระทบเลย
ก็คือการเที่ยวครั้งนี้ราบรื่น
ราบรื่นค่ะมีเรื่องน่าตกใจบ้างแต่ก็แบบก็ระวังไปตาม
เป็นอะไรจ๊ะ
เนี่ยแหละค่ะข่าวนั่นแหละค่ะ
อ๋อแค่นั้นอ๋อ
เออ
เออ
ไม่มีอะไรอันตราย
ไม่มีอะไรอันตรายค่ะ
แล้ว feeling วิดีโอคอลมันเป็นยังไงมันแบบมันเหมือนอยู่ด้วยกันไหมหรือว่า
ไม่เหมือนแต่ว่ามันก็ดีค่ะรู้สึกว่าแบบพอมันเริ่มต้นปีเราก็อยากอวยพรอะไรดีๆให้กันมีอะไรที่อยากบอกกันหลายอย่าง
อวยพรอะไรเขาไป
ก็ อยากให้เขาเป็นปีที่ดีแหละ
เออ
แล้ว
เออ
งานด
เขาอวยพรอะไรเรา
ี
เขาก็อวยพรคล้ายๆกัน
อ๋อ
อันนี้
งานดีรักดี
สาธุค่ะ
อันนี้เขาดาวปีแรก
เออ
ไม่ถามว่าอวยพรเขาอย่างนี้เหรอ
ไหมอ่ะ
เออ
อ๋อไม่ได้ให้พรเนาะ
ไม่ได้ให้พร
มา
อ๋อ
เออ
ก็อวยพรอย่างนั้น
อ่า
อันนี้เขาดาวด้วยกันปีแรกไหมหรือว่ายังไงในฐานะแฟน
อวยพรเขาดาวออนไลน์
ใช่
แต่เรียกว่าเป็น
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
วิดีโอคอลดีกว่า
ใช่ค่ะ วิดีโอคอลไปก่อนเดี๋ยวมันต้องมีโอกาสสักปีแหละ
เออ
เออ
อุ้ย สักปีต้องเป็นของเราใช่ปะ
อ่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่กลับมาเจอกันแล้วไหมเจอกัน
เออ
เจอแล้วค่ะจะเข้าไปรับ
แล้วค่ะ เออของขวัญปีใหม่มีอะไรให้กันบ้างคะ
ไม่มีเลยนะคะ
เขาไปรับแล้วเป็นไงบ้างกอดด้วยความคิดถึงเลยไหม
เพราะว่า
คนเยอะค่ะเขินนิดนึงใช้ขนของ
เอ
แล้วซื้ออะไรมา
ก่อน
ถ้าไม่มีคนล่ะ
ฝากเขาแล้วซื้ออะไรมาฝากเขา
ก็ของกระจุกกระจิกน่ารัก
ใบเฟิร์นมันยิ้มขนาดนั้น
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอาก็อยากรู้
มีหลายอย่าง
อาทิเช่น
อาทิเช่นกล่องดินสอติงตองไหม
เดี๋ยวเหรอ
ทำไมแบ๊วจังอะ
<laughs> มันต้องมีบ้างเพราะว่า
เดี๋ยวก็ตุ๊กตาบ้างอะไรบ้างเขาไม่ซื้ออะไรให้มันดีๆอะ
ไม่ มันไม่ใช่ มันก็มีมันก็ดีอยู
เออ
อ่ะแล้วเขาซื้ออะไร
่
เออ
มาให้เรา
หลายอย่าง
อาทิเช่น
อาทิเช่น
ชนกันไหม
ไม่ถึงกระชนแต่ก็มีกางเกงแปลกไหมผู้ชายซื้อกางเกง
ซื้อกางเกงให้เรา
มีกางเกงด้วย
เก่งไงอ่ะ
เป็นกางเกง แฟชั่น
เก่งคู่
กางเกงแฟชั่นไม่คู่อะค่ะเขาบอกก็น่ารักด
อ๋อกางเกงช้างเงี้ยเหีรอ
กางเกงช้างกางเกงช้างในไทยมี
เขารู้ไซส์เราเลยเหรอ
เอาเหรอ
ก็เป็นกางเกง free size
อ๋อ
ยังยืดด้วย
เราจะขยี้ทำไมก็ยืดด้วย
เหรอ
ปลอดภัย
อ่าฮะ
คู่เราเป็นคนซื้อของแปลกกันนะคู่อื่นเขาแบบซื้อของแบบโรแมนติกน่ารักอะไรอย่าง
ไว้ก่อน ซื้อ
accessory เออ
เงี้ย
อันนี้กล่องดินสอกับกางเกง
คู่
free size แต่มันน่ารักมันเป็นแบบเห็นแล้วรู้เลยว่าอีกฝั่งต้องชอบ
เออ อ๋อ
แล้วชอบไหม
ชอบค่ะ
ใส่ยัง
เขาเรียกว่าเป็นของธรรมดา
ใส่แล้ว
ของธรรมดาที่พิเศษ
ใช
ลงไอจียั่ง
ก็พวกคนชิวๆไง
เออเออแล้วเฟิร์นซื้ออะไรให้เขานะยังไม่รู้เลย
กับหนึ่งในนั้นมีกล่องดินสอเราไม่ฟังมีหลายอย่าง
อันเดียว มีอะไรอีกอะชอบ
แล้วเขาเห็นกล่องดินสอแล้วเขาเป็นไงบ้าง
พูดไม่หมด
เขาบอกว่า อ้าวใส่อะไรเขาถามก่อนก็บอกว่ากล่องดินสอ
เออ
เอาไว้ใส่ดินสอปากกาที่แบบเวลาเราอ่านบทอ่านอะไร
อ๋อเขาก็ได้ใช้งานจริง
ใช้งานจริง
เออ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 
เนี่ยเลยเป็นเรื่องของดินสออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอ้าก็ของขวัญไงอยากรู้
อ๋อ
หรือว่าเก็บตุ้มใหญ่ไว้วาเลนไทน์เดือนหน้าเลย
เออ
ก็ตามเทศกาลตามสิ่งที่เราเจออะไรมาน่ารักเห็นอะไรก็คิดถึงเขาค่ะ
จะเล่นใหญ่อีกไหมเล่นใหญ่ไหม
ไม่เคยเล่นใหญ่เลยสักครั้ง
เออ
หรอใหญ่หรอ
คิดไม่ได้หรอก
เรา เราไม่เท่าไหร่เขาอะ
ใช่ เขาก็ชิวๆไม่เคยเล่นใหญ่หรอค่ะ
เออแต่เราไม่คาดหวังกับวาเลนไทน์ปีนี้
เออ
ไม่
ใช่ไหม
ค่ะไม่
เออ
วาเลนไทน์รับงานคู่ไหม
สาธุอยากได้
อยากได้
อยาก พร้อมใช่ไหม
ไม่คาดหวังเท่ากับไหมไม่คาดหวังเท่ากับไหม
พร้อม
เออ
ยังไงนะ
ไม่คาดหวังวาเลนไทน์เท่ากับ
อยากได้ผู้จัดการบอ
ล่าสุด
อยากได้แต่บอ
กว่า
บอกว่าไม่มีคิว
กว่าไม่มีคิว
อยากได้เช็คคิวเต็งก่อน
เนาะ
เออ
เออ
เนี่ยขอคนข้างหลังไว้
มีติดต่อมาไหมมีติดต่อมาไหม
มันไม่มีหรอก
มีติดต่อมาไหมหนูไม่รู้อยู่แล้วต้องทำ
มี
คือขอนี่คือขอให้มีงานคู่ในวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยหรอ
มีแต่มันไม่มีคิว
จริงวันไหนก็ได้ค่ะชอบทำงานด้วยกัน
ทำงานอย่างเดียวเหรอ
เอ้าทำ
ก็ชอบทุกอย่างด้วยกัน
เออได้อยู่ด้วยกันน่ะจบถูกไหม
เราจะเอาอะไรเนี่ย
เหมือนเวลาพูดถึงนายก็ยังเขินอยู่เหมือนมากๆเหมือนเดิม
ดูเหรอดูเหมือนเขินเหรอ
โอ้โห
ที่สุด ดูไม่ออกเลย
ม้วนม้วนเป็นเลข 8แล้วเนี่ย
ไม่เกินหรอกมั้งตัวบิดขนาดนั้นนะ
ดูออก โอเคเอาใหม่ยืนนิ่ง
เออยังเขินอยู่เนาะ
ๆยังเขินอยู่ค่ะ
เบาได้เบา
เออ
เนาะหมายถึงพวกเราอะเบาได้เบา
เออ
เอาหมดไหม
ถามไปแล้ว
โอเคเนาะแม่เนาะ
โอเคขอบคุณ
ค่
เออขอบคุณค่
ค่ะ
ะไม่เคยเลยที่จะมีสาระ
ะ